งานพันธกิจและการขยายแผ่นดินของพระองค์ที่เรียกว่าข่าวประเสริฐต้องไปถึงผู้คนอีกมากหลายในชุมชนในสังคมประเทศไทย แต่พี่น้องเราก็ต้องรู้อยู่แก่ใจนะครับว่าการขับเคลื่อนรายใดต่างๆทั้งหลายเนี่ย นะครับไม่ใช่มีเฉพาะใจไปอย่างเดียวมันจำเป็นต้องมีงบประมาณในการขับเคลื่อนจริงไหมครับแล้วตะกี้น้องอ่านข้อสุดท้ายบอกว่าและก็เงิ
เงินก็จัดให้ได้ทุกอย่าง
นก็จัดให้ได้ทุกสิ่งเราจำเป็นต้องใช้เงินในการขับเคลื่อน ไม่ได้หมายความว่าเงินมาแทนพระเจ้าของเรานะครับเงินเป็นเพียงอุปกรณ์เครื่องมือใช่ไหมครับแต่ ถ้าเงินมันน้อยเนี่ย เราก็ยังฝืดและลำบากใช่ไหมครับดีไม่ดี เราจะไปเป็นทาสมัน เพราะอะไรรู้ครับบางทีต้องตามแสวงหาตรงไหนมีเงินวะจะเอาเงินมาใช้ตรงไหนเราเหมือนกับยังเป็นทาสมันนะฮะมันจะเป็นเจ้านายเราบอกให้ไปตรงนู้นสิจะมีเงินไปตรงนี้สิจะได้เงิน มันจะเป็นเหมือนเจ้านายเรา แต่อะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าเรามีเงินมากพอนะ เงินเนี่ยที่มากพอเราจะใช้เงินมันใช้มันในการทำอะไรต่างๆให้เกิดผลเกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ พระเจ้าเคยบอกแล้วเราว่า อย่ารักเงินตา ใช่ไหมครับ แต่ เงินตาไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าน่ารังเกียจนะครับถ้าเรามีมากพอเราใช้เงินตาครับ ใช้เงินตาในการทำพันธกิจให้ก่อเกิดประโยชน์ได้นะครับวันนี้ในนามของคณะนักธุรกิจคริสเตียนซึ่งท่านสมศักดิ์กำลังรีบเข้ามาเนี่ยนะครับในเวลาอันจำกัดเราจะบอกว่าคณะพวกเราเนี่ยได้ค้นพบแนวทาง